รักกันเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ย
อย่าลืมติดตาม
วันนี้แม่สาก็มานะคะ
บ่วงวิมาลานะคะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ
ดูละครกันนะจะมา
ใช่ พ่อจ๋า พ่อจ๋าฝากละครหน่อยค่ะ
ครับโซ่เวรีนะครับผม
ไม่ใช่
เรื่องอะไรเนี่ย
บ่วงวิมาลา
บ่วงวิมาลาครับผมนี่เสื้อสวยมากนะครับกำลังจะ on air แล้วนะครับอีก 5 4 3 2 เปิดได้ดูเปิดดูได้เลยครับ
เปิดได้ดูเลย
อะไรของเขา ดูทำหน้าดูทำหน้าหนัก เฮ้ยอะไร โดนอะไร เสยหน้าเหรอ ชอบเปรี้ยวร้องเพลงมากขอบคุณค่ะพี่เข้มมาหรือยังมาแล้วค่ะ อยู่นี่
ไม่คือเรามาเจอในเจอฉาก
ทัศวีอยู่นี่ค่ะ
ที่เขากำลังแบบเคลียร์เรื่องกับแบบโจทย์ของเขาอะไรเงี้ยแต่เราแบบว่าเป็นคนไม่ชอบ
หาตัวเอง
แล้วก็จะคอยเตือนว่าที่แม่ทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะ โชคดีมากเลยที่หลานเนี่ยยังฟังนาบ้างถ้าหลานฟังแม่อย่างเดียวนี่จะเกิดอะไรขึ้น
แม่รักลูกมากแต่วิธีปฏิบัติเนี่ยอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาอะไรเงี้ย
ฝากติดตามครอบครัวเราด้วยนะคะว่าจะอลหม่านมาก